สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องปิมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องปิมก็จะพามารีวิวกับเจ้าตัวนี้เลยนะ น้องเป็น Toyota Yaris Cross นะคะ Toyota Yaris Cross นะ รถปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้ออกใหม่ป้ายแดง แปดแสน กว่าบาทนะ วันนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสน เท่านั้น หากลูกค้านำแบงค์สิบมาหนึ่งใบนะคะ รับไปเลยคันนี้ในราคา เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงแค่หมื่นต้นๆตลอดสัญญาเลยนะคะ คันนี้นะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เรามาดูเลยค่ะว่าน้องให้อะไรมาบ้างนะ นี่เลยนะคะ เรามาดูในส่วนของกระจังหน้าของน้องกันเลยนะ น้องมาพร้อมกับกระจังหน้าวัสดุ piano black นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ พร้อม Daytime Running Light นะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อม Follow Me Home นะคะ พร้อมระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam นะคะ และยังมีนี่เลย ไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้าแบบ แอล อี ดี ด้วยเช่นกันเลยนะ นะคะ นี่เลยนะคะ เราไปดูในส่วนของตัวล้อแม็กของน้องกันเลยนะ คันนี้นะคะ น้องเป็นล้อแม็กอลลอยสีทูโทนแบบนี้เลยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เรามาดูในส่วนของกระจกมองข้างกันเลยนะคะ กระจกมองข้างนะ น้องเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ปรับไฟฟ้าด้วยนะ และพับเก็บไฟฟ้าด้วยอัตโนมัตินะคะ นี่เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารของน้องกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านในนะคะเป็นเบาะหนังตัดมากับด้ายขอบด้ายสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังนะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ระบบกระจกนะ เป็นระบบปรับกระจกแบบไฟฟ้านะคะ มีที่ป้องกันการหนีบให้ด้วยทั้งสี่ด้านเลยนะ พร้อมระบบปรับกระจกด้านข้างแบบไฟฟ้านะคะ อัตโนมัติแบบนี้เลยนะ มือจับด้านข้างนะคะ สีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ที่จับเปิดประตูนะคะ มาพร้อมกับสีเปียโนแบล็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับแผงด้านข้างประตูนะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ นี่เลยนะ น้องมาพร้อมกับหน้าจอกลาง Infotainment นะ ระบบสัมผัสนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายพร้อม T-Connect ด้วยนะคะ หน้าจอนะคะ หน้าจอมาตรวัดนี่เลยนะ หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิตอลนะคะ สี ที เอฟ ที นะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้าขา ระบบปรับอากาศ อ่ะ นี่เลย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะ พร้อมระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ และยังมีช่องปรับอากาศตอนหลัง มี Panoramic Roof นะคะ แบบ Fixed Type นะน้องเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ และก็ยังเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้แล้วด้วยนะ มีปุ่มพุชสตาร์ทมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ มีนี่เลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีที่ควบคุมเครื่องเสียงในพวงมาลัยให้แล้วด้วยนะคะ มีปุ่มกดรับกดวางให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลขไมล์ของน้องคันนี้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ นี่เลยนะบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้นะพี่นะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เบาะหลังพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เลยนะคะ นี่เลยนะบอกเลยว่าด้านในของน้องกว้างขวางมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะ สามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยของน้องกันนะคะ น้องนะคะมีระบบ ป้องกันล้อล็อกแบบ เอ บี เอส นะคะ แล้วก็ยังมีระบบเสริมแรงเบรกนะ ระบบควบคุมการทรงตัว แล้วก็ยังมี กล้อง บันทึกภาพด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ สัญญาณเตือนกะระยะไฟเบรกดวงที่สามนะ สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหันนะคะ ระบบการควบคุมการทรงตัวนะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีด้วยนะคะ และยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันให้ด้วยนะ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างนะคะ ที่กระจกมองข้างนะ และระบบช่วยเตือนขณะถอยรถนะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะ แบบ All Speed นะคะ และก็ยังมีระบบความปลอดภัยก่อนการชนด้วยนะ ระบบเตือนเมื่อ รถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยดึงกลับแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะ ระบบปรับไฟสูง อัตโนมัตินะคะ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวนะ และยังมีระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีด้วยนะคะ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะ นี่นะคะ เข็มขัดนิรภัยเบาะหลังนะคะ ถุงลมเสริมความปลอดภัยนะคะ จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กนะ ระบบละลายฝ้ากระจกหลังนะคะ ชุดซ่อมยางฉุกเฉินนะ และก็ยังมีระบบแจ้งเตือนลมยาง ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ระบบกุญแจนิรภัย และก็ยังมีระบบเตือนการโจรกรรมรถด้วยนะคะ นี่เลยนะบอกเลยว่าสำหรับน้อง Toyota Yaris Cross คันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ ลูกค้าค่ะ ในส่วนของที่วางสัมภาระด้านหลังของน้องนะคะ เปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบ Quick Activate นะ และระบบป้องกันการหนีบให้ด้วยนะคะสำหรับที่วางของสัมภาระด้านหลังบรรจุได้เยอะมากๆเลยนะ นี่นะคะ นี่เลย นี่นะ บอกเลยว่าโอ้โห create สุดๆนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของน้อง Toyota Yaris Cross ของเราคันนี้กันเลยนะคะ น้องเป็นรถปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะ ในสไตล์อเนกประสงค์นะคะ ที่รอบนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Full Hybrid นะคะ ในทุกรุ่นย่อยนะ โดยจะใช้เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ลูกค้าค่ะ สี่ สูบนะ แถวเรียง สิบหก วาล์วนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ทำงานผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะทำให้มีกำลังขับสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะ และก็ยังมีแรงบิดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะคะ ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยเกียร์อัตโนมัติ E ซี วี ที นะคะ นี่เลยนะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องของน้องยาริสครอสของเราคันนี้นะคะ